ก้อยก้อยก้อยเอาเอาต้นหอมมาต้นหอมมากินมามา
นั่งกินข้าว ไรเงาน้องนั่งเคียงไกล
บุ้งเดียวรายการเลยครับ
เหลือเพียงเงาใจ
ก้อยครับน้อง
ให้หวนคิดถึงวันเก่า
เชฟแพ้ครับ
อาหารจานเดียว
เชฟแพ้คือเราแล้วพี่น้อง นี่
สองช้อนป้อนกันสองเรา
แซ่บแซ่บคือเราพี่น้อง
ไม่อิ่มแต่ก
บ่อย่างห็ลายดอกบ่อย่างหลายดอก
ไม่เหงา หิวข้าวแต่ไม่หิวใจ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคือเราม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 าพี่น้อง
กินข้าวร้านใหม่ ในวันที่เงินพอม้
เอ ยลาบเหนียวเด้อพี่น้อง
อาหารดีๆสั่งวางนั่งมองเดียวได
ลาบเหนียวพี่น้อง ลาบเห้นียวพี่น้อง
เงินเต็มกระเป๋า
เอามาซิมซิมซิม
ซื้อรักเราคืนไม่ได้
ซิม
ตักข้าวจะกลืนคำใด
ฮะ
หัวใจร้องไห้
ถึงเดียวนี่ อ๋อไม่ไหนไปไหนครับอยู่กับเชฟแพ้พาเสียบเบื่อพี่น้อง
ทุกที
แต่ว่าใส่เกียงหน่อยป่ะ
ไหนเกลือนั่นนั่นเขาตังมานั่นนะเขาใส่มาบนนะ
นี่
ในถุงในจานนะ
เห็นบ่ใส่เกียงหน่อยบ่
อืม
อืมพอไหม
อืม โอ้แซ่บแล้วมา
ที่ซื้อตัวใดเนี่ยวะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เออแซ่บรส
อยู่กับเชฟแพ้ก็หรอพี่น้อง โอ้ ก้อยก้อยมามามาพี่น้อง แซ่บเก่าเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย
เองไม่มันไม่ซื้อเองหรอ ฝากเราซื้อ
อืม ต้องครับ เว้ยต้มอึ่งแม่ใครพี่น้องเนี่ย
เอาดูไว้ก่อน
ทำบินเอียงนะพี่น้อง ต้มอึ่งครับพี่น้อง
เห็นคนเราคนเบียร์
โอ้ว่ามันยงเอียงเนาะเบิ่ง
แซ่บ เอา
ไทย
กูก็นึกว่าได้อีหยัง
บินไป
อืม
โอ้ยเอาไปืใจเอาเอายาอย่ามา
อ ม เออพริกใส่น้อยบนเนี่ยบ่เผ็ดนี่เอาเอาเอาพี่น้องมากินกิน
เข้าเนี่ย
กินข้าวเดี๋ยวประเทศ
ถุงถุงมา อุ้ยถุงอยู่นี่ไปไหนวะ
มีใส่มีพี่พี่พี่
ใส่กระดูกมัน
มันมากินก่อยไปแพง
ปิวเป็นแผ่นนี่เอา
โอ้ก่อยจะเสียแต่วันนี้เดียว
อ๋ออืมก้อยก้อยนี่พี่น้อง
ใส่ไข่นะอ๋อไข่
อึ่งแม่ใครพี่น้องอืมแซ่บครับ
กุ้ง ก่อยเราแซ่บไปเลย
อืม
อืม
ไข่แก่แล้วพี่น้อง
มาเลยครับผู้ใดจะปากแตก
มามาพี่น้อง
อืม
อืม
อยากกินอึ่งเลยเจ้า
อืมสุดยอดเลยนี่แหละ
อืม
ไม่ได้ขั้นเขียวแล้วเห็นท้ายรูปมันนั่นปั๊บขั้นเขียวกูปวดเลย
อื ม อึ่งแม่ใครพี่น้อง
อยู่เด้อต้มอึ่ง
อืม ยกมือสู้ตักอีกก่อน ยัง
ไข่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 
โอ้
กินกินมาหน่อย
ไข่บ่ไข่บ่ อุ้ยปลา
อืม
ไข่บ่อ้วของแท้
ใครครับใครใคร
เนี่ย
พี่น้องก้อย
เรื่อง
ใส่ไข่
เนี่ย
มามามา ก้อยเหนียวเลยพี่น้อง อืม
เนื้อแซ่บ
ครับ อืมครับ
อืม
ครับครับ
สำนี่ละเมื่อไหร่สมาธิ พอดี
อยู่กับบ่าวแพพาแช่บเบื่อเด้อพี่น้อง อืม
อืมโอ้เด็กกอกแล้ว
อืม
เฮ้ยครับยังไง
ขายยังไงไหมครับ
อืม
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 ไปครับ
ขายไงมาป่ะ อืมมีแล้วนะ
เอามา
อืม
โอ้ไปใส่ก็ไปเลย
อืม
เป็นเป็นชิ้นขยะเห็นป่ะกล่องวางอยู่นะ
มาพี่น้องมา อืม
มามามา
ฮะ
อะไรครับ ก็เนี้ยต้มอึ่ง
เฮ้ย
อื